สุขสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกทุกท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวลาว พาเพลินอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพบรรยากาศมาก็สิเห็นวัดเนาะตัดภาพไปทางวัดก่อนอืม ยามมื้อแลงพี่น้องตอนนี้ก็ดิ ได้เวลาสิ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วแหละยามมื้อแลงก็ดิ จักสิได้หยังวะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ดิว่าสิตำหมักถั่วพี่น้องเอ้ย ตำหมักถั่วกับปิ้ง ปิ้งปลาแล้วก็ปิ้งห่อส้มปลาตองหั้นแหละเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้อง เด็กน้อยสองโตวนี่ <laughs> มันฮ้อนแฮงอ่าอ่าอ่าบักดำทมิฬ
อืมก็บ่เห็นหล่อนเลย
ปึ๊บ พี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
ปลาหมอ
<laughs> ปิ้ง ฝาหม้อนะพี่น้องสังเกตดูฝาหม้อ ฝาหม้อบ้านนาเฮาอะเด้ ปิ้งห่อส้ม ปิ้งห่อส้มกับอ่า ปลากระบอกพี่น้องเอ้ยปิ้งปลากระบอกนำ กินกับตำหมักถั่วเพิ่งเก็บหมักถั่วมาจากสวนหว่างใดนี่แหละเฮาแหละเป็นผู้เก็บมา เนาะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ ผู้ใดได้กินหยังกินแลงน้อมื้อนี้เนาะพี่น้องทางใดกันนี่ พากันได้หยังกินอยู่กินแลงกันเนาะมื้อนี้เนาะ ตำหมักถั่วพี่น้องเอ้ย ตำหมักถั่วกินข้าวแลง นี่เด้กลับเฮาก็ได้ มันได้ลวงได้หลายดอกพี่น้องเอ้ยปลาสองโตว แล้วก็ห่อส้มสี่ห่อนี่ ห่อ ห่อส้มไอ้
ปลาตอง
ส้มปลาตองหั่นน่ะ มันเป็นแล้วเอามาเอามาย่างเอามาปิ้งเอา บ่กินดิบอะนะเฮากินดิบไปแล้วห่อหนึ่ง เนาะแค่นี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินหลายดอกยอมเอา อืมกับน้อยๆกินข้าวหลายๆหั้นนะยอมเอาบ่ได้กิโลหั้นนะกิโลนี่บ่อิ่มเด้พี่น้องเอ้ย
อุ้ย
เนาะ
กินหลายกัด
กับข้าวกับข้าวกินแลงพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ก็หรูหราหมาเห่าพี่น้องเอ้ยกับข้าวบ้านนอกเฮาคอกนา กินส่ำนี้ก็โอ้ยสุดยอดแล้วล่ะ ผู้ใดได้หยังกินแลงน้อมื้อนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ได้หยังกันกินแลงน้อมื้อนี้กินแลงกันแล้วบ่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ไม่เอาเผ็ด
อาหารบ้านนาเฮา บ้านนาพาแซ่บแล้วมื้อนี้ อืมน้ำมันถั่ว เอา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อทุกคน
เอา
มาเด้อแม่เฒ่าแป้งกินข้าวมา ตำบักถั่วส้มผักเสี้ยนปิ้งปลาห่อส้มแหน่
มาได้ไหมล่ะ
ปลาทอดโอ้หลายอย่าง
อืมพี่น้อง เจริญอาหารว่าซั่น
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องสุขุทุกคน ข้าวแรงมาเนี่ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
เป็นผู้บ่าวที่มาเด้อผู้บ่าวกินข้าวแลงนำเด้อ
มาเด้อผู้บ่าวกินข้าวแลงมาเด้อผู้บ่าวเอ้ย อยากก็มาได้นะ <laughs> อยากเลยอยู่หันแล้ว
ปิ้งปลากระบอกเนาะ
ผู้บ่าวทั้งหลาย
หมดหน้าจอ
กินคือกันได้เฮาก็หิวคือกันเด้
เหลือมตาเลย
ลาดาวัน มันคือหูนะ
จะบ่กินบ่เฮ้ย
ไปไปกินอยู่
ตาเลย
อืม ฉันไม่ได้อ่ะสร้างสวนนะ
ไม่ไม่ไม่ไง
มันไปมันเจ้าอยู่ไหม
ทำกว่า เออ
ไปได้หน่อยเลย ยันห่างท้องฐานอยู่ นี่มากินอะไรไหม
บ่เข้าไปกระยาลูก มามาคำน่ะบ่ไปเลย
ทำเมื่อบอกว่าไง
อ๋อมาจากไปนำแม่ใหญ่บ่
อืม ไปกิน
อืม สมผักเสียน สมคักละบาด
ชมป้านี่เด้
ยังบ่ได้ลอง
สมปลาก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ปลากระบอกมันมันนะ
บอกบ่เห็ด เดี๋ยวมาลอง
ปลาตึง
โอ้สมปลาตองมันก็คักเนาะ ไปเฮ็ดอยู่บ้านพ่อใหญ่ ได้ปลาตองตัวหนึ่งผู้ดีหนาซาว
อืม
ในเฮือนแบบชุมพล
เสียงป้าเลยป้าเสือไว้ลงอาหาร
เจ้าที่เขาขายตัวเท่าไหร่มาห้าสิบพัน
เอาคุณ
ตัวห้าสิบห้า
หา
แน่
หาสิบหา
ตัวบักใหญ่
มาพ่อใหญ่
หาสิบหากับ เธออะไรบอกสามสิบเธอบอก
พ่อใหญ่แปลว่า
สามสิบพัน
เขาประเทศบ่เคยเฮ็ดสม บ้าน ไปพ่อใหญ่ว่า อะ เขาไปเฮ็ดสมเด้อ เขาเลย เว้าแล้วบอกตัวเอง ผู้ชายก็เฮ็ดสมเป็นเนาะบัดนี้ ถ้าข้อยเฒ่าซื่อๆก็บ่เป็นเนาะ เห็นมันขาวขุ่นๆแข็งทั้งหมด
ให้ระเบิดลูกโดด
บ่โดดเนาะ
ไปยัง
เผ็ด
ปลาเกะผมจะให้กินดิบหลายลูกเลย
อ่าตามหา
จะรุ่นไปนะมันใหญ่มัน
อืม บอก มันผักอันพอกินอยู่ ซื้อมือนั้นมันแก่
ตัวก็ซิมมันตัวซื้อ แต่เหลืองมันบ่ซื้อนะ
ต้มปลาต้องหวัดบ่เหลือ ต้มผักพะเรือขึ้นมา
เบิ่งลองจังได้เกิน สุกบ่เนาะอย่างนี้
สุก
พอดี
ลูกสาวเฮาบ่อยู่เด้อพี่น้อง แล้วแม่เฒ่าเพิ่นไปเฮือนบุญบุญแจก อยู่ในกลางบ้านพุ่นล่ะ ก็เลยบ่ได้มากินข้าวนำ
ลูกเผ็ดพอแล้วเนาะ
ผักพริกสุก คือว่าเรือเรือมัน สี่หาหมากเลย
อีกแต่มื้อนั้นนะ
ตีแต่มาจะเลยนะมันเนี่ย
หืม
เจ้า
เออ เดี๋ยวนะ
ตีแต่มากเลย
หืม เออ
เนี่ย
ยังจ้ะ อ่ะ
หมาเป็นไง
เจ็บมันหมามันลุก
คาคอ
สิ บ่เข้าลงมาครับบ่เข้าก็เนาะ นอนอยู่เนาะ
เอามีได้แล้วเนาะ
อืม
ไปกันขึ้นมาตลาดนะ
ห้องได้อย่างเดียวว่าบ่เป็น
แม่นนั่นแหละ
ปากปากกินกิน
เพราะว่าเอาอย่างมากินมัน มาพริกพริกซุป
รู้สึก ไอ้หนกนะ
อืม
นี่บ่ได้บ่
มันจังสิปากเลยครับ
อืม
ไปทำปะปี ยี่ไม่เท่าตะกี้คือห้องห้าม คือเก่าหนกอะไรนะปากเกี้ยง
บ่แม่นตัดลิ้นครับ ตัดลิ้นแล้วก็มาพริกสุกมากินนะ
ตัดได้ไหมหมูคือลิ้นนกอันนั่นนะหมูคือลิ้นนกของกาลิ้นคือลิ้นคนตัดมันกา
นกนี่จะเอามาเลี้ยงมันปากไง
ของกา
นี่นี่คือหนึ่งคนหนกอันนี้
อืม
เอา
กระเบิ่งก็ลิ้นมัน
ตายมือดองพอดองบ่ได้บ่ มือดองกันไปบ่
เราจะไปตัดได้นั่นลิ้นมัน
เราให้มันลงข้างล่างบ่
บ่
แล้วเมื่อปากมันแข็งเลยฮะ
แม่นบ่แม่นดองค่ะบ่ แม่เหลียงนะ
ต้องไปเบิ่งเอาอีตะปัด
อืม
มันน่ากระดาษแก้วได้
แซ่บจนถึงคำสุดท้ายพี่น้องเลย มีแต่ของแซ่บๆเลยเนาะส้มผักเสี้ยนตำหมักถั่ว ปิ้งห่อส้มปิ้งปลากระบอกอืมสุดอยู่นะฮะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ขอเบิกขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่อง ของเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ คือบอกอะไรเนาะ มื้อนี้แม่เฒ่ากับมันหลานสาวเพิ่นน่ะ เพิ่นไปเฮือนบุญอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นเลยบ่ได้มากินนำ สงสัยคันเขาย่อข้าวก็สิกินอยู่เฮือนบุญพู้นแหละเนาะ <laughs> เอาไว้ส่ำนี้แหละไปแล้วสบายดี